อ้วนลุกกัน <laughs> กระดิกแต่หางทำไมเราอ้วนลุกสิ ตายายขอโทษด้วยครับมันมีอีกอดจิหลามานอนทับขาอันขาไอ้ขาเฮือนตายายอยู่เดี๋ยวผมเคลียร์ออกให้ด้วยครับตายายครับขอโทษด้วยครับอ้วน <laughs> ขยับแต่หางทำไมเล่าลุกออกมา ลุก น้องเอ้ยอันพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวบักเขาเจ้าอย่าฟ้าออกเขาเจ้าเด้อบักเขาเหนียวเด้อแล้วก็อีสวยเด้อเข้าห้องกันเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันนี้เวลานี่ก็คือเวลานอนมันนอนอันมันที่นี่อากาศมันหนาวพี่น้องผมเข้าใจอยู่แต่บัดที่นี่มันจะต้องนอนเพราะทุกคนก็ต้องเอารถแอลออกเขี่ยวรถออกนะพี่น้องนะก็เลยต้องเอาหมาเข้าห้องนอนนอนพันที่นี่พี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าเข้าห้องมาแล้วมันจะมีโตหนึ่ง เห็นบ่ อ้วนๆน่ะซัก ซัก กระดิกหางเสืออยู่เขาเข้าห้องกันหมดแล้วมาเข้าห้องแอร์เร็วๆแต่ว่าข้างนอกอากาศมันหนาวก็เข้าใจได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแบบว่าด้วยความที่มันขี้คร้านแล้วมันอ้วนนะมันก็ขี้คร้านลุกขยับตัวขยับร่างกายนะอ้วน คือเอิญยากแต่เฮ้อเขาเข้าห้องแอร์กันหมดแล้วเนี่ย จะมาไม่มา ฮะ โอ้ยพี่น้องมึงหนุด อันเข้าเจ้าเข้าบ้านเขาซ่องกันเบิดแล้วเป็นหยังอ้วนคือบ่เขาน้ำเขา เป็นหยังคือเกิดมาเป็นหมาอ้วนขี้คร้านลงพุงแบบนี้ฮะ เนี่ย ตรงนี้มันเย็นเข้าใจอยู่แต่ว่าแบบว่าหนูจะต้องเข้าที่เข้าทางสิเผื่อมีงูเงี้ยวเกี้ยวขอมาอย่างนี้หนูมานอนเฝ้าศาลตายายทำไม ฮะ ไปเขาเข้าห้องแอร์กันหมดแล้วลุกขึ้นมา เร็วๆลุกขึ้นมาเร็วๆหน่อยชี้เก่งจะเอารถออกเนี่ยเนี่ยจะออกไปข้างนอกเนี่ยไปทำธุระมันสายแล้วเนี่ยอย่ามานอนกระดิกหางขยับขามั่งไม่ต้องขยับแต่หางอย่างเดียวอ้วน เบื้องหลวดขนาดมันนอนน่ะมันยังโอ้ยมันยังเอาข้อขัดอันนี้อยู่อ้วนลุกกัน <laughs> กระดิกแต่หางทำไมเราอ้วนลุกสิ ตายายขอโทษด้วยครับมันมีอีกอดจิหลามานอนทับขาอันขาไอ้ขาเฮือนตายายอยู่เดี๋ยวผมเคลียร์ออกให้ด้วยครับตายายครับขอโทษด้วยครับ อ้วน <laughs> ขยับแต่หางทำไมเล่าลุกออกมา ลุก เขาเข้าห้องแอร์กันหมดแล้วลุกเร็วเร็วเร็วไปเข้าห้องแอร์กันดีกว่าโอ้ ลุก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 เออโอ้ยขยับร่างกายก็ยากทำไมชอบปลุกตรงนี้ก็เย็นดีอยู่แล้วข้างนอกอากาศเย็นก็ยังบังคับให้เข้าห้องแอร์อีกจริงๆพ่อจะเอารถออกกับลูก เออรู้แหละ ไหนเข้าห้องแอร์ที่ไหนเอ๊บเอ๊บเนี่ยเดินก็ยากเนี่ยโอ้ยทำไมต้องชอบบังคับก็ไม่รู้เนี่ยตามมาเร็วๆเขานอนรอกันในห้องแอร์หมดแล้วก็รู้แล้วไงแต่สากไม่ออกไปกับพ่อหรอกไอ้สากนอนตรงนี้สากไม่วิ่งออกไปไหนหรอกนะ พ่อจะไปไว้ใจหนูได้ยังไงว่าหนูไม่วิ่ง
ก็บอกว่าไม่วิ่งไงถึงเวลานอนก็คือนอนเนี่ยนี่มันเวลานอนของสากับพ่ออะทำไมพ่อต้องชอบให้หนูอะเข้าห้องแอร์เนี่ยอากาศมันดีแต่นี่จะให้หนูนอนกับตายายที่ฉานน่ะพ่ออะ
ตายายเรียกหนูไปนอนด้วยเหรอ
ก็ใช่สิถ้าตายายไปเรียกหนูจะไปนอนกับบ้านตายายได้ยังไงหนูจะไปนอนทับขาบ้านตายายได้ไง
โอ้ยโอ้ยเหี่ยวอีกโอ้ยกูสียางหอดน้องกูสวยแล้วบัดนี้นี่เดี๋ยวเร็วจากนี้
ลำบากลำบนจริงๆเลยทีเดียวเชียวโอ้ย ไหนเขาอยู่ไหนกันหมด เขาอยู่ไหนกันหมด ในนี้ใช่ไหม ไหนเขาอยู่ไหนกัน เขาอยู่ไหนกันเขาอยู่ไหนกันแล้วบอกว่าเปิดแอร์ในบ้านไม่เห็นเย็นเลยร้อนกว่าข้างนอกอีก
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่อ้วนอ้วน อ้วนเขาอยู่นี่
ไหนไหน
เขาอยู่นี่
ไหน ไหน ตรงไหน เปิดสิเปิดสิ เปิดสิ เปิดสิเปิด
เอา
เอาพี่สวยเอาพระเจ้าไม่ได้เจอกันตั้งนานเรามานอนกันเถอะ
ก็แค่นั้นแหละ เข้าไปจะปิดประตู ก็แค่นั้นแหละพี่ดอกเอ้ย
สั่งมาแล้วค่ะสั่งนั่นไอ้
มันจมมันจะไปแล้วพี่ดอกนะ กว่าจะเข้าห้องได้แต่ละวันนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าหมาเรานะครับสามตัวมันก็ขยันวิ่งอยู่จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยชอบวิ่งนะฮะแต่ละวันก็จะต้องล่อเข้าแอร์แบบนี้นะครับพี่ๆถ้าจะเอารถออกนะฮะใครที่อยากจะเลี้ยง มันบ่นด้วยใครที่อยากจะเลี้ยงหมาก็ดู ก็ดูให้ดีๆนะครับพี่ๆอย่ามาเจอหมาอ้วนขี้เกียจแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับพี่ๆ
สวัสดีจ้า